นี่นะคะ วันนี้นะคะ น้องมิณอานะคะ กิน อะโวคาโดนะคะกับข้าวนะคะ
อื ม อร่อยนะ
ดูหน้าก่อนดูสีหน้าครั้งแรก โอ้ชอบ เขาบอกว่าอะโวคาโดนะคะ เป็น ผลไม้ที่มีคุณค่าสูงมากที่สุดนะคะสำหรับเด็กนะคะ ทารกแล้วก็เด็กทารกส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะชอบรับประทานสิ่งนี้นะคะ บอกมีประโยชน์มากๆนะคะ
อ่ะให้ป๊าป๊าป้อนอ่ะ
มีประโยชน์มากวันนี้ป๊าป๊าหยุดนะคะนี่ค่ะป๊าป๊าก็เลย
อันนี้เอาอันนี้ดิ เอาช้อนนี้ดิ
มาป้อนน้องมิณอา
ช้อนนั้นมันจะแหลมช้อนนี้มันไม่ค่อยแหลม
อ้ำ อ้ำ อ้ำวันนี้ป๊าป๊านะคะ ปกติเป็นอาม่าใช่ไหม ป๊าป๊า อย่าทำหน้าลิงค่ะ ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะป๊าป๊า นี่ค่ะ
มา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 
อร่อย อร่อย อร่อยป๊าป๊าลงทุนมากนะคะอะโวคาโดลูกหนึ่งก็ ถ้าซื้อที่ท็อปก็ตกอยู่ที่ลูกละ 99 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดซื้อข้างนอกก็อยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะคะ เราก็เลือกลูกที่พอดีสำหรับน้องมิณอาสำหรับกินได้นะคะ อาม่าเขาเอามาขูดๆ เพราะว่าอาม่าบอกว่าคุณค่าทางอาหารจะได้เยอะกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ขูดขูดขูดแบบนี้เลยนะคะ นี่หน้าตาน้องมิณอา นี่กับอะโวคาโด
แจ็คต้องกินต้อง
คู่กันเลย
น้อยไปแจ็ค
คู่กันเลยค่ะ
ช้อนนี้มันแหลม
อาม่ากำลัง สั่งการอยู่ มิณอาอยากได้เหรอคะ มิณอาอยากได้เหรอคะลูก มิณอาบอกว่ามิณอาอยากได้ นี่อะโวคาโดนะคะ สำหรับ เด็กน้อย รสชาตินะคะ เมื่อกี้หม่าม้าชิมแล้วก็ จะออกมันๆ ออกมันๆนะคะ แล้วก็รสชาติก็จืดๆหน่อยนะคะ มีติดปลายเค็มนิดนึงนะคะ ก็โดยรวมถือว่าก็โอเค ไม่ถึงกับกินไม่ได้นะคะ ก็โอเคเลยค่ะ นี่
อร่อย
ก็อร่อยเลยนะคะ อาม่าบอกอร่อยนะคะ ตอนนี้อาม่านั่งเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อารมณ์ดี นี่นะคะ ตอนนี้น้องมิณอาก็ กินมาได้หลายคำแล้วนะคะ
แล้ว
โอ้โห เก่งมากแสดงว่าประสบความสำเร็จนะคะ นี่ค่ะ น้องก็เริ่มนั่งได้เองนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มนั่งได้เอง แล้วก็มีพัฒนาการที่แบบดีมากๆนะคะ ตามวัยเลยค่ะ ผมน้องมิณอาก็เริ่มขึ้นแล้วนะ ใครที่ลุ้นผมน้องมิณอาอยู่ เอ๊ะ จะขึ้นหรือยัง จะขึ้นหรือยังนี่ เดี๋ยวมามาจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะลูก มามาไม่ได้เอาโทรศัพท์ให้หนูค่ะ นี่ค่ะ มามาจะโชว์ผมนี่ ผมขึ้นแล้วนะคะ อ๋อ น้องมิณอาชิว นี่ค่ะ หูก็จะหมดแล้ว อร่อยแน่ๆเลย ขูดสดนะคะ ขูดสด คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มั่นใจก็ปั่นก็ได้นะคะ เอาเครื่องปั่นก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ มันถ้าเป็นอะโวคาโดที่สดอะค่ะ ที่สดและสุก แล้วมันสุกๆเนี่ย ก็คือไม่จำเป็นเลยเนี่ยค่ะ ดูอาม่าเขากำลังขูดอยู่วิธีการขูดเป็นแบบนี้ อันนี้ขูดเพิ่มให้น้องมิณอานะคะ นี่ตัดมาที่น้องมิณอาทำปาก อ้าวน้องมิณอาเขาไม่ทำแล้วเหรอ เมื่อกี้เขาทำแบบว่าแบบ เตะตามอะค่ะ นี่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 
บ้วนไม่เอากินเข้าไป
ไม่ได้พูดเล่นค่ะ เล่นเล่น เขาติดตาม เขาติดตาม ขอโต๊ะ ขอโต๊ะ ขอโต๊ะเหรอลูก ดูนะดูนะ เขาคุยอยู่ เขาคุยอยู่กับกล้อง อ๋อ จะคุยกับกล้องอยู่เหรอคะ บอกพี่ๆเขาบอก พี่ๆคะ ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
งอมงอมอมงอม โอ้ยอร่อยจังเลย อร่อยจังเลยเอาอีกป๊าป๊า อืมอร่อยอร่อยอร่อย อืม อ้ำอ้ำเร็วเร็วเร็วป๊าป๊าป้อนไม่ทันใจใส่ปากสิเอาอ้ำอ้ำก่อนอ้ำก่อน อ่ะอ้ำอืม อืม อ้ำเออเก่งจังเลย ร้อน
ตอนนี้นะคะ มิณอาก็กินหมดแล้วนะคะอะโวคาโดเมื่อกี้เมื่อเห็นนะคะ นี่ นี่ดู นี่นะคะ เดี๋ยวจะมีอันนึงนะคะ ที่จะทำให้มิณอาไม่หงุดหงิดคืออะไรคะป๊าป๊า
น้ำส้มน้ำส้ม
โชว์หน่อย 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 น้ำส้มค่ะ น้ำส้มค่ะ
ไม่เคย
อุ้ยอร่อยจังเลย
น้ำส้มนี่ไม่เคยหวั่น อร่อยไหม
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องมิณอาก็กิน อะโวคาโดบดกับข้าว หมดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังกินน้ำส้มแสนอร่อยอยู่นะคะ อันนี้น้ำส้มเนี่ยนะคะ ตอนแรกเนี่ย ตอนที่เพิ่ง6เดือนเนี่ย ก็แค่1กีบครึ่งนะคะ อันนี้ก็เริ่มพัฒนาการมาเป็น
หนึ่งลูก
1ลูกนะคะ แต่ไม่ได้ลูกใหญ่นะคะ ลูกเล็กนะคะ ก็จะประมาณเท่านี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมากนะคะ น้องมิณอาก็ค่อยๆกิน แต่ว่าเวลาเราจะคั้นให้เด็กน้อยนะคะ เราต้องชิมดูก่อนว่ารสชาติมันหวานเกินไปไหม เพราะว่าคุณหมอแนะนำว่าอย่าหวานมากนะคะ ให้ออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มวิตามินซีให้กับลูกนะคะ แล้วก็จะได้ให้ไม่ติดหวานเนาะ ใช่ไหมคะป๊าป๊า
อืมกิน
<laughs> โอเค งั้น วันนี้นะคะ เป็นเทปพิเศษที่ป๊าป๊าเขามาป้อนเองเลยนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามน้องมิณอาด้วยนะคะ ในคลิปถัดไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วค่ะ น้องมิณอา น้องไม่บอกว่า บ๊ายบายไม่ไหว
จะกินน้ำส้มก็
บ๊ายบา ย